อ่าแล้วหนูก็กินกับยายด้วย
เออ ยายเอาเนื้อ
ถ้าอย่างตักเป็นกับข้าวนี้
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ บาทนะครับ
แล้วขอปลาตัวเล็กด้วยนะหมด
ปลาปลาหวานจ้ะ
อ๋อนั่นเหรอปลาจิ๋ว
เนื้อปลาจิ๋ว
ปลาวานปลาวาน
ขอขอข้าว ให้หลานจาน
สวัสดี
แล้วกินกะเพราเป็ดอร่อย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ปลาหวานหมดเลย
จานน้ำพริกแม่ ขอ
เอาได้เลยทานฟรีอยู่แล้วมาเดี๋ยวผมผมพัดทำให้ ผมไปหาแต่
ปู่ก็อยากกิน
น้าผู้ชายเป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ก็อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากให้ผู้ใหญ่ขับรถขับลาแกก็เต๋ออย่างเงี้ย
อันนี้ราดอะไรจ๊ะ
จ้าราดเป็ด
ราดเป็ด
จับทางนี้หน่อย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวขอเป็ดใส่ถุงด้วยนะคะ
ได้จ้ะเอาปกติหรือห้าสิบจ้ะ
เอาห้าสิบให้เลย แล้วก็
ปลาดุกถุงนึง
โอ้ เออคุ้มเลยถึงว่าชวนกินแกงแสดง แสดงว่าตั้งใจไว้หลายอย่าง
กะเพราเป็ด
นี่น้ำพริกทานฟรี
มีแกง
เติมได้ไม่อั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ เป็นข้าวจานครับ
จ้า ข้าวจานหนึ่งจ้า
อันนี้จะเป็น
แกงข้นหน่อไม้ดองกับไก่จ้า
แกงคั่วหน่อไม้ดองไก่
จ้า
หอมมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แกงแกง
แกงป่าปลาดุกจ้ะ
น้องเอาปลาดุก
เปล่าเอาเป็ด
คุณใส่จานนะครับ
ครับ
เดี๋ยวข้าวจาน
ไหนเหรอ
เอ๊ะข้าวจาน
เออพี่จะเลี้ยงหนูแบงค์ร้อยแหละบอกเลย เออ พี่จะเลี้ยงหนู หนูกินไม่เยอะหรอกหนูกินเป็นกระมังอะ
มังอะไร
กระมัง
กระมังอะไร ใส่จานหน่อย
ใส่กล่องค่ะ อยากกินไม่หมด
ราดอย่างละหน่อย
รอข้าวเยอะนิดนึง
ได้ครับ
ผมจะกลับหลายอย่าง
ได้ครับ
ลูกน้องล็อกใช่ไหมปลาดุกอ่ะ
ใช่ใช่
หนูเอาอันนี้
หน่อไม้
แล้วก็
หมูครับ
แล้วก็กุนเชียง
ผักกาดดอกครับผม
จ้ะ
ผักกาดดอก
ขอบคุณครับ
น้ำใส่กล่อง
ของใครใส่กล่อง
นี่เนี่ยของ
ใส่กล่องเหรอคะ
ใช่จ้ะ
หน่อไม้
แล้วหน่อไม้กุนเชียงแล้วก็ผักกาด
ผักดองจ้ะ
ขอน้ำมันเยอะ
ได้เลยครับ
อืม ไม่แปลกใจเลยรสมือดี อร่อย นี่ปลาพริกครับ สำหรับใครที่ชอบความจัดจ้าน กะเพราเป็ด ไข่เค็ม
นะครับน้ำพริกกะปิบริการฟรีครับ
ขอบคุณครับ
เติมได้นะครับ
ครับ น้ำพริกกะปิ บริการฟรีด้วย